ทุกข์เนี่ยอย่าได้ทิ้งนะ อะไรก็แล้วแต่นักภาวนาเราเนี่ยทุกข์ที่มันเกิดขึ้นภายในใจนะ แม้แต่เล็กน้อยเท่าจุดปลายเข็มก็ให้ดู <coughs> ทุกข์นะ ครูบาดูตอนแรกเนี่ยบวชเข้าไปใหม่ๆพรรษาแรกเนี่ย <coughs> ยังไม่ถึงเข้าพรรษายังอยู่ศาลาหลังเก่าอยู่ข้างล่างอยู่ทุกข์เริ่มเกิดขึ้น ทุกข์จุดเล็กๆนะ คือเราพอรู้ว่ามีทุกข์จุดเล็กภายในใจเนี่ยไม่รู้สาเหตุของทุกข์หรอก จุดเล็กๆครูบากำหนดรู้อยู่งั้นประมาณครึ่งชั่วโมงวันแรกครูบาจำได้อยู่ครึ่งชั่วโมง 3-4 วันผ่านไปเราก็ดีใจเนาะเราเห็นทุกข์นะเราดีใจนะตอนแรกนะ เราดีใจมากที่เห็นทุกข์เราก็กำหนดรู้เลย ครึ่งชั่วโมงดับไป พอมาอีก3 วันมาอีก เหมือนเดิม ครูบาดีใจนะที่เห็นทุกข์ช่วงแรกๆดีใจดีใจก็กำหนดรู้อยู่งั้นนะรู้ซึ่งทุกข์อยู่งั้น อยู่กับลมนั่นแหละอยู่กับลมเดินไปอยู่กับลมตอนนั้นใช้ลมใช้พุทโธใช้ลมใช้พุทโธควบคู่กันไป แต่ช่วงที่ดูทุกข์น่ะ จะอยู่กับลม เพราะว่าความคิดอย่างอื่นเราจะมาอยู่ที่ทุกข์ตัวเดียว ถ้าหากว่าใช้คำบริกรรมน่ะ มันยังเป็นความคิดอยู่ มันยังเป็นความคิดอยู่นะอย่างคำบริกรรมพุทโธเนี่ยมันยังเป็นความคิดอยู่ เราต้องกลับมาอยู่ที่ลม เพราะลมนี้มันทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติไม่ต้องคิดมันก็ทำงานอยู่เราก็กลับมาอยู่ที่ลมแล้วก็อยู่กับความทุกข์นั้น อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้น เป็นอย่างนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงนี่น่าจะประมาณ 3-4 ครั้งนะ แต่ไม่ได้นับวันแต่รู้ว่า 3-4 ครั้งหลังจากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นชั่วโมง ขึ้นมา2 ชั่วโมง ขึ้นมาไล่มันจะไล่มาเรื่อยจนมาเต็มวันพรรษา2นี่เต็มวัน พรรษา2นี่เต็มวัน และไม่ใช่เต็มวันเดียวทีนี้ว่าเต็มทีละวันเต็มทีละ2 วัน หนักๆเข้า เต็ม5 วัน 5 วันนี่อยู่ 5 วันนี่อยู่น่าจะอยู่เป็นเดือนนะ5 วันได้หยุดครั้งหนึ่ง หยุดไม่ถึงวันหรอก พอนอนตื่นขึ้นมา มันก็จะ เริ่มมีอาการทุกข์ขึ้นมาอีก มันจะหายไปช่วงตอนเช้าไปฉันข้าวอะไรเสร็จมันก็จะหายไป พอเรามานอนตื่นขึ้นก็ทุกข์ก็จะกลับมาอีก เป็นอยู่งั้นประมาณเดือนตัวทุกข์5 วันเนี่ย แล้วทุกข์เต็มรอบมันจริงๆคือทุก1 อาทิตย์ ทุก1 อาทิตย์นี่คือมันไล่มาจาก5 วัน หลังจากนั้นมันไล่มา5 วันเราก็นึกว่า5 วันแล้วมันจะหายเหมือนเดิม คือเราตอนมาพรรษา2นี่เราไม่พอใจกับทุกข์นะทุกข์นี่มันทรมานมาก พรรษาแรกยังดีใจอยู่กับมันอยู่ พรรษา2นี่เราไม่อยากจะทุกข์ด้วยซ้ำ <coughs> คือช่วงที่มันเป็นเนี่ยเราตายได้ยังดีกว่า ขณะที่หมู่พวกเขาทำอะไรเขายิ้มเขาหัวเราะกันน่ะเรานี่อมทุกข์อยู่ข้างในคนเดียว ผู้ที่เจอทุกข์เรื่องพวกนี้น่าจะเข้าใจดีนะ มันเต็มรอบมันจริงๆ มันถึงจะดับนะ ขอเพียงแค่ว่าให้เรากำหนดรู้อยู่อย่างนั้น ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แล้วแต่บุคคลนะ ขอเพียงว่ามีหน่อยเดียวก็ให้กำหนดรู้ไว้อยู่อย่างนั้น อย่าปล่อยให้มันหายไปเอง ให้เรารู้ว่ามันหายไป มันจะเต็มขึ้น ค่อยๆ เต็มขึ้น เต็มขึ้น ถ้าเราไม่สนใจมันนะ มันจะอยู่อย่างนั้นนะ ทุกข์อยู่แค่นั้น ทุกข์อยู่แค่นั้น ทุกข์อยู่ จริงๆ มันมีเยอะอยู่ เพียงแค่ว่ามันไม่โผล่ออกมาให้เราเห็นแค่นั้นเอง ถ้าเราดูไปเรื่อย มันก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อย โผล่ขึ้นมาเรื่อย โผล่ขึ้นมาเรื่อยอย่างเงี้ย จนที่สุดมันโผล่ออกมาหมดแล้วปุ๊บ มันถึงจะดับ สำหรับทุกข์ตัวที่ว่าไม่มีสาเหตุอะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่ สำหรับนักภาวนา ผู้ใดก็ตามที่เจอทุกข์พวกนี้เนี่ย ขอให้พึงไว้ รู้ไว้เลยว่า เป็นเรื่องน่ายินดี ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรมเนาะ พระเจ้าท่านก็พูดอยู่ ทุกข์นี่คือสวนดอกไม้ของพระอริยเจ้านะ อันนี้ก็ดอกไม้เหมือนกันนี่ <laughs> นี่ก็ดอกไม้เหมือนกัน